ก่อนครั้งที่ไปยี่สิบสาม ผมโดน โดนมีคนคนหนึ่งประมาณว่าทำร้ายจิตใจอย่างหนักเลย แล้วผมก็บอกว่า ไม่เอาละอาชีพเนี้ย จะออก เมาด้วยวันนั้น แล้วก็อยู่แอมบาเดอร์เนี่ยครับใกล้ๆ ก็เดินออกมาจากหาด ไม่เอาไม่เอา จะกลับไปขายแอร์อย่างเดิม ไม่เอา ก็เดินออกจากหาดเสร็จปุ๊บ ร้องไห้ด้วย เสร็จปุ๊บไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนใน The Winner เหมือนกัน แต่ผมไม่สนิทกับเขาเลยนะ เห็นหน้ากันผ่านๆมาตลอด เห็นหน้าก็จับมือจับมืออะไรเงี้ย ผมก็เสร็จปุ๊บเห็นบิวนะครับ ผมเห็นบิวบิว ขอกอดหน่อยได้ไหม ผมพูดอย่างนี้เลยนะ ทั้งที่ไม่สนิทกันนะ ผมก็กอดปั๊บ เออ คิดได้ เออ เฮ้ย มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่รักเรามาก รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบสนิทใจ รักแบบบริสุทธิ์จริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ รักใสกิ๊กเลย เรามีเพื่อนกลุ่มนี้อยู่นี่หว่า ใครไม่รักเราก็ช่าง ใครไม่รักเราก็ช่าง ผม ผมรู้ได้อย่างนี้เลย กอดก่อนนั้นเปลี่ยนชีวิตผมมากเลยครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้ยืนตรงนี้แล้วก็ได้ ตรงนั้น ตอนนั้นผมยังเป็น เอ ยู เอ็ม อยู่เลย ยังไม่ได้ เอ ยู เอ็ม of the Year ด้วยซ้ำนะครับ เพิ่งขึ้นหน่วย ก็ พอ รู้ว่ามี The Winner ยี่สิบสาม ปุ๊บ ผมก็เลย เฮ้ย ต้องไป ต้องไป ยังไงก็ต้องไป ไม่มีใครไปกับผมเลยนะครับ ผมก็ขับรถคนเดียวไป แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนที่ค่ายฟัง วันนั้นที่บอกว่า ฟางเส้นสุดท้ายครับพี่ เนี่ย ก็มีบิวมาช่วยไว้ แล้วก็เพื่อนทุกคนก็คิดถึงตลอดเลยว่า เออ เรายังมีคนกลุ่มนี้อยู่เลย แล้วก็เพื่อนกลุ่มเนี้ยก็คีปความรู้สึกให้ตลอดว่า เฮ้ย ถ้าเจออะไรมาเนี่ย เขาจะแชร์ เขาจะช่วยกันนะครับ เราไปเราไม่ได้แค่พลังนะครับ ถ้าไปบ่อยๆ เราได้ยิ่งกว่าพลังคือสังคม สังคมที่รักกันจริงๆ สังคมที่รักกันแบบบริสุทธิ์ ผมไม่ ผมไม่ จริง ตอนแรกผมยิ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่รู้จักกับแจ้อะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้จักกับพี่ พี่จุ๋ม พี่หมิว พี่ไอซ์ ไม่รู้จักเลย ไป ไป ครั้งแรกผมจะโดดค่ายด้วยซ้ำ พี่ไอซ์ถามว่าใครจะไม่อยู่ อะถามจริงใครจะไม่อยู่วันแรกเลยนะพี่นะ ใครโดนหัวหน้าหลอกมาบ้าง ผมยกมือเลย กล้ามาก ไม่กลัวเลย ผมไม่รู้จักไง ไม่กลัวเลย ยกมือเลย มีอยู่สี่คน พี่ไอซ์เลยบอก จับตาดูไอ้พวกนี้ให้ดี ถ้าใครโดด สีนั้นแพ้ ก็ไม่รู้จะแพ้อะไรใช่ป่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะแพ้อะไร ไม่รู้จะชนะทำไมด้วย อะไรเงี้ย ก็ ไม่ชอบอ่ะ ผมเป็นคน แต่ก่อนผมเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าชมรมต่อต้านกิจกรรม เคยได้ยินไหมครับ <laughs> อะไรเพลงเชียร์ตุเลงตุเลงนี่ผมไม่เอาเลยนะ <laughs> แต่แต่พอมาตรงเนี้ยผมเพิ่งรู้ว่าเออกิจกรรมเนี่ยมันหล่อหลอม ไม่ใช่ว่าอยู่ดียัดวิชาการยัดความรู้ยัดความสามัคคีให้มันให้ไม่ได้ กิจกรรมมันเป็นเหมือนน้ำ ที่ทำให้เรากลืนอาหารง่ายขึ้นแค่นั้นเองกลืนความสามัคคีกินสามัคความสามัคคีกิน ความเป็นทีม ทุกอย่างที่เป็นนัยยะที่ฝังอยู่ข้างในกิจกรรมลึกๆน่ะให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นถ้าอยู่ดีมานั่งสอนไอ้มึงต้องสามัคคีกันอยู่ดีๆมันได้ไหมครับ ถูกใช่ไหมครับนั่นแหละกิจกรรมนี้ดีมากถ้าสมมุติเราไปครั้งเดียวเราจะได้กิจกรรมเราจะได้พลังพลังอยู่แป๊บเดียวก็วูบเดียว แต่ถ้าเราไปบ่อยๆเราจะได้สังคมสังคมจะเติมน้ำมันให้เราครับทีนี้ ไฟดวงนั้นจะไม่มีวันดับ ยังไงฝากให้ด้วยนะครับไปบ่อยๆ
ชอบ
นะครับขอบคุณครับ
ตัวแทนตัวแทน
เชิญตัวแทนมากล่าวขอบคุณท่านวิทยากรค่ะ
นี่มันต้องตัวนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เจี๊ยบ อ่ะอ่ะเจี๊ยบข้างหน้าเลยครับ ถือไมค์เลย
กี่หน้ากระดาษลูก
อ่าแล้วหันหน้ามาด้วยอ่า
ค่ะก็ขอขอบคุณในฐานะตัวแทนของ เอฟ เอ หนึ่ง นครแหลมฉบังรุ่นที่ดีที่สุดนะคะ คือวันนี้อยากจะบอกว่าตอนแรกพี่ก๊อฟบอกว่าเจี๊ยบเป็นคนพูดดิไม่ได้เจี๊ยบพูดไม่ได้เจี๊ยบขอดูวิทยากรก่อนถ้าวิทยากรพูดดีเจี๊ยบจะเป็นคนกล่าวขอบคุณ
ว้าว
นะคะ อยากจะบอกว่า พอฟังไปแล้วประทับใจมากนะคะสิ่งแรกที่ประทับใจที่พี่รุนพูดบอกว่าการศึกษากับเกรดไม่สำคัญเลยมันอยู่ที่การกระทำของเรานะคะทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะอุ้ยประทับใจว่ะเริ่มประทับใจละพอข้อสองปุ๊บบอกว่า พี่เขาก็ให้สูตรความสำเร็จนะคะว่าเราต้องมี คือเราเวลาเราเดินสเปะสปะมันก็จะไปไม่ถึงฝั่งใช่ไหมคะพี่เขาก็ให้สูตรความสำเร็จว่าหนึ่งเราต้องมีปรัชญาในชีวิต นะคะแล้วก็ต้องมีเพลงในชีวิตของพี่เขานะคะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็มีวินัยในการทำงานนะคะที่สำคัญพี่เขาบอกว่าการทำงานน่ะจะต้องมีผู้สำเร็จจะต้องมีสัจจะ ในการทำงานเจี๊ยบเข้าใจคำว่าสัจจะเลยเพราะว่าถ้าเราพูดอะไรที่มัน มันผิดจากความเป็นจริงมันจะทำให้เราเกิดความเดือดร้อนอย่างมากมาย นะคะก็เลยเข้าใจว่าเอยจริงๆที่เขาพูดว่าต้องมีสัจจะนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะยังบอกว่าคนเราอะนะคะถ้าจะสำเร็จนะคะก็ต้องเกาะติดความเอ่อเกาะติดผู้ที่สำเร็จแล้วก็ทำงานแบบแรงไม่มีตกนะคะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆบท sales talk พี่เขาสุดยอดค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้พี่รุนค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะคะที่มากล่าวขอบคุณของท่านวิทยากรแล้วก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับท่านวิทยากรค่ะ ท่านรองเจ้าคณะนครแหลมฉบังก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตปิดวิชาการวันนี้นะคะ
เจ๋งแม่งในถ้าจุกที่ไหนแม่งมีแต่คลาสสิกทั้งนั้น บริษัทเขารู้เนี่ยเขาคงเอาแกไปเป็นพรีเซนเตอร์
เปล่าไม่ใช่รู้คิดเอง
อ๋อเหรอ
โอเคนักเรียนสาม